เคล็ดลับเรียกทรัพย์วันหวยออก เปิดเคล็ดลับทำยังไงถึงจะถูกหวย อยากถูกหวยต้องลองดูนะคะ สุขใดในเท่าจะถูกหวยนะคะ เดือนหนึ่ง เราลุ้นกัน2 ครั้งนะคะ การมีเลขเด็ดเลขดังไม่พอนะคะ ต้อง เป็นสายมูด้วยนะคะ มีวิธีการเตรียมตัวรับทรัพย์ดังนี้นะคะ ก่อนวันหวยออกนะคะ ห้ามใส่เสื้อขาดเป็นอันขาดนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าการแต่งตัวดีๆนะคะ วันหวยออกเราจะใส่เสื้อผ้าขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อต้อนรับโชคลาภนะคะ เรียกทรัพย์รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ การแต่งตัวที่ดีจึงเหมาะกับวันเสี่ยงโชคมาก และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ การใส่เสื้อสีมงคลประจำวันนะคะ จะช่วยเสริมดวงเป็นอย่างมากนะคะ เสริมดวงรับทรัพย์นะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ และวันหวยออกนะคะ ห้ามพูดคำหยาบในวันหวยออกด้วยนะคะ คิดดีพูดดีนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีนะคะ เสี่ยงโชคแล้วก็ต้องพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เพื่อให้โชคลาภเข้ามานะคะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ คิดไปเลยว่าฉันต้องรวยเป็นเศรษฐีในวันนี้นะคะ ใครอยากถูกหวยลองทำดูนะคะ อันที่3นะคะ ทำความสะอาดบ้านนะคะ ไม่ทิ้งจานชามก่อนวันหวยออกนะคะ เริ่มแรกก็ คนอยากถูกหวยแนะนำว่าต้องทำความสะอาดบ้าน เพราะมีความเชื่อว่าบ้านสะอาดโชคลาภก็จะเข้ามานะคะ เงินทองก็จะไหลเข้ามาหาเรานะคะ เริ่มต้นในบ้านเรานั่นเองนะคะ จัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เปิดหน้าต่างให้ โล่งโปร่งสบายนะคะ เพื่อรับทรัพย์นะคะ ประการที่4นะคะ ไฟฟ้าหรือน้ำที่เสียนะคะ ให้รีบซ่อมนะคะ ท่อแตกก็ให้รีบซ่อมนะคะ น้ำรั่วไหลไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่า น้ำรั่วนี่เปรียบเสมือนเงินทองเราก็รั่วไหลออกไปจากบ้านนะคะ ตรวจสอบให้ดีนะคะ เรื่องไฟก็ต้องสว่างนะคะ เพราะไฟคือแสงสว่างนะคะ ทำให้ชีวิตเราสว่างไสวโชคลาภก็จะเข้ามานะคะ ประการต่อมานะคะ การที่จะซื้อลอตเตอรี่เราต้อง พิถีพิถันกันนิดนึงนะคะ ซื้อลอตเตอรี่กับคนที่อารมณ์ดีนะคะ การซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ทั้งทีก็ต้องพินิจวิเคราะห์หน่อยนะคะ ว่าแผงลอตเตอรี่นั้นพ่อค้าแม่ค้าอารมณ์ดีไหม มีเลขโดนใจเราไหมนะคะ เมื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะ หรือซื้อหวยนะคะ ก็เก็บสลากไว้ให้ดีนะคะ อย่าให้ยับหรือขาดนะคะ พอไม่แน่โชคลาภอาจวิ่งชนเราอย่างจังก็ได้นะคะ กลายเป็นเศรษฐีในพริบตาก็ได้นะคะ อย่าทำให้ยับหรือทำให้ขาดนะคะ เผื่อเราถูกมาจะได้ไม่มีปัญหานะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเอง เป็นลายลักษณ์อักษรไว้ด้านหลังลอตเตอรี่ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดถูกรางวัลที่1ขึ้นมานะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ ประการต่อมานะคะทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เมื่อซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วนะคะ ก็ต้อง ทำบุญซะหน่อยนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นับถืออะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ขอพรจากท่านนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มูเพื่อให้ประสบความสำเร็จตามที่ขอนะคะ แต่อย่าลืมไปแก้บนหรือว่าไป แก้ในสิ่งที่เราขอด้วยนะคะ เคล็ดลับเรียกทรัพย์ วันหวยออกนะคะ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ แต่การที่จะถูกหวยก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะคะ และต้องมีเลขเด็ดจริงๆนะคะ ทำตามเคล็ดลับดังกล่าวแล้วไม่แน่นะคะ เศรษฐีคนต่อไปนะคะ อาจเป็นคุณก็ได้นะคะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ